เป้าหมายสนามบินเตโช สนามบินเตโชกรุงตาขเมาหรือ TIA ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนสนามบินนานาชาติพนมเปญที่เปิดใช้บริการมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1950 และมีเป้าหมายเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจาก 13 ล้านคนต่อปีในปัจจุบันสู่ 50 ล้านคนภายในปี 2050 ทั้งนี้หากอ้างอิงแถลงการณ์ของรัฐบาลกัมพูชาเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2025 ระบุว่ากิจกรรมการบินพลเรือนระหว่างประเทศและในประเทศจากสนามบินนานาชาติพนมเปญจะถูกย้ายไปยังสนามบินนานาชาติเตโชกรุงตาขเมาทั้งหมด โดยการเปลี่ยนผ่านนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะที่ 2 ของยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของกัมพูชายุคใหม่ และต่อยอดไปสู่การแข่งขันในตลาดการบินระดับภูมิภาค เพื่อทำให้กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้แผนระยะที่ 2 ของยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของกัมพูชา ที่มีสนามบินเตโชเป็นส่วนขับเคลื่อนสำคัญนั้นก็คือการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภาคการบินและโลจิสติกส์ รวมถึงเพิ่มการจ้างงานแรงงานในประเทศ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบิน สำหรับสนามบินนานาชาติพนมเปญนั้น นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยืนยันว่านอกจากจะไม่ถูกรื้อถอนหรือขายให้กับภาคเอกชนแล้ว ยังจะถูกเก็บรักษาไว้ในฐานะสิ่งก่อสร้างที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้านโรดมสีหนุ รวมถึงจะถูกปรับปรุงเอาไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ภารกิจการปฏิบัติการทางการทหาร สนับสนุนเที่ยวบินภายในประเทศและเช่าเหมาลำ รวมถึงเครื่องบินส่วนตัว